สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งกันนะครับผมเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้รหัสห้าสิบสี่นะครับผมนี่ รหัสห้าสิบสี่ครับ สีบลูยีน สีบลูยีนนะครับผม นี่นะครับขนาดตามป้ายนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสี่นะครับ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสี่ยาวทั้งตัว สี่สิบสี่จุดห้า ปลายขา เก้า นิ้ว เป็นงานประเทศฮังการีนะครับผม อ่าฮังการีนะครับผมราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับรหัสห้าสิบสี่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สวยๆนะครับ ต่อกันที่ป้ายประเกนครับ ป้ายประเกนรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสี่นะครับผม ป้าย Red Tab Skin Levi นี่นะครับ ลายขาครับผม สวยๆครับปลายขา นี่นะครับดูริมด้านในกัน อันนี้ไม่ได้รีดเปิดไว้นะครับริมโพงอ่าเราเปิดให้ดูได้เลยครับผม ริมโพงสวยๆครับการเย็บปลายขาเป็นการเย็บแบบซิงเกิลหรือการเย็บแบบด้ายเดียว นะครับ อ่าสวยๆนะ แล้วก็มาที่ป้ายแคร์นะครับผม อ่า ป้ายแคร์จะมีใบเดียวนะครับ ทุกอย่างจะบอกในใบเดียวนี้หมดเลยแต่จะซีดๆหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานของเขา เราก็ขายตามสภาพนะครับผม ทางร้านขายตามสภาพนะครับ นี่ สีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับผม รหัสห้าสิบสี่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมถ้าลูกค้าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนร้านเรานะครับขอบคุณครับ